สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนช่าง DIY ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า 2 ตัวนี้นะครับ ตัวแรกทางซ้ายมือจะเป็นANENGนะครับ หรือว่า ANENG <laughs> อาจจะเรียกชื่อไม่ถูกนะครับ รุ่น M113 นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น HABOTEST นะครับ รุ่น HT123 นะ ตัวนี้เป็นมิเตอร์ที่ทำงานแบบอัตโนมัติไม่ต้องปรับย่านวัดนะครับ อันนี้คือข้อดีสำหรับผู้ที่จะเริ่มต้นการใช้งานที่ไม่ต้องอาศัยทักษะกันมากมายนะครับ 2 ตัวนี้จะปรับย่านวัดแบบออโต้อัตโนมัติทั้งหมดนะครับ ผมซื้อมาพร้อมกับเจ้าตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สามารถวัดหลายๆอย่าง แต่ว่ารุ่นนี้ต้องอาศัยทักษะพื้นฐานซะก่อนนะ ต้องมีพื้นฐานทางอิเล็กทรอนิกส์หรือไฟฟ้าถึงจะเข้าใจการทำงานของเขานะครับ ผมว่าผมจะมาทำคลิปต่อไปให้ดูอยู่นะว่าเป็นยังไงนะ ผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันว่าน่าใช้หรือเปล่าสำหรับรุ่นนี้นะอ่ะมาสรุปราคากันนะครับว่าผมซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ซื้อมาในราคา 80 บาท ตัวนี้ 130 ไอตัวนี้ 100 บาท ร้านเดียวกันนะครับ ซื้อมาพร้อมกันเลย แล้วก็จะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูว่ามิเตอร์ราคาเท่านี้การวัดค่าคุ้มไหมนะครับ 80 130 ตัวนี้ 100 นะ แต่ตัวนี้จะรีวิวแยกต่างหากนะครับ เพราะว่าการใช้งานเขาไม่เหมือนกัน ส่วน 2 ตัวนี้การใช้งานคล้ายกันมากที่สุดนะครับ เรามาดูสเปคเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างรุ่น M113 กับรุ่น HT123 นะครับ จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นของANENGนะครับ M113 ตัวนี้จะวัดได้ค่าความต้านทานสูงสุดนะครับ ได้ที่ 10 เมกะโอห์ม ส่วนอย่างอื่นคล้ายๆกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นของ HABOTEST นะครับ ก็จะวัดได้สูงสุดที่ 40 เมกะโอห์มนะครับ แต่ถ้าดูสเปคนะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ความผิดพลาดไม่น่าจะต่างกันมากนะครับ ระหว่าง 2 ตัวนี้ แต่เรามีกรรมการครับวันนี้ กรรมการมาจากที่ไหนครับ ฟุก 115 นะครับ 115C ตัวนี้นะครับ เป็นมัลติมิเตอร์ที่ได้รับการยอมรับจากช่างหลาย ๆ ท่านนะครับ ว่ามีความทนทานความแม่นยำแต่เราไม่ได้มาเปรียบเทียบกับตัวนี้นะ แค่เอามาเป็นกรรมการเฉยๆนะครับ เราจะสมมติว่าฟุก 115C ตัวนี้วัดได้ค่าตรง 100% นะครับ เป็นแค่การสมมุตินะครับ ความจริงอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะ ตัวนี้ก็มีความผิดพลาดอยู่เหมือนกันนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ ถ้าพูดถึงโครงสร้างนะครับ โครงสร้างแน่นอนว่าตัวนี้ก็ดีกว่านะครับ เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ราคาไม่ถึงร้อยนะ ดูด้านหลังก็จะเห็นว่าเขาใช้ถ่าน 1.5 โวลต์ รุ่น 3A นะ ใช้ทั้งหมด 2 ก้อนนะครับ การใช้งานนะครับวัดได้แรงดันไฟฟ้ากระแสตรงได้ตั้งแต่ประมาณ 0.8 จนถึง 600 โวลต์นะครับ แรงดันไฟฟ้ากระแสสลับก็เช่นกัน วัดได้ 0.2 ถึง 600 ส่วนความต้านทานวัดได้สูงสุดที่ 10 เมกะโอห์ม และตัวนี้เป็นการวัดค่าความต่อเนื่องนะครับว่าต่อถึงกันหรือไม่ความต้านทานต่ำกว่า 50 โอห์มจะมีเสียงร้องให้เราได้ยินนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งก็คือ NCV นะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันการวัดสายลายโดยไม่ต้องสัมผัสนะ ไม่เหมือนไขควงนะ ต้องเอาไปจิ้มนะ แล้วก็มีปุ่มกดโฮหน้าจอนะครับ ล็อกไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่มีทุกตัวนะสำหรับมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็นตัวยอดฮิตนะอีกตัวหนึ่งนะครับ HABOTEST ถ้าออกเสียงไม่ผิดนะครับ รุ่น HT123 นะ ฟังก์ชันการใช้งานไม่ต้องไปกดใดๆสิ้นยกเว้น NCV นะครับ ถึงจะต้องกดนะ แล้วก็จะมีตัวกดอะไร เปิดไฟหน้าจอนะครับ แล้วก็เปิดไฟฉายด้านหลังก็จะมีไฟฉายเป็น LED ตรงนี้นะครับ และจุดเด่นของเขาก็จะมีในเรื่องของเคสนะครับ เคสกันกระแทกนะ ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็ช่วยในการกันกระแทกไม่ให้แตกง่ายนะ เวลาทำตกหล่นนะครับ แต่ราคาก็แพงกว่าประมาณ 50 บาทนะ แต่ราคาที่ผมได้มานะบางคนซื้อได้ถูกกว่านี้ก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับช่วงโปรโมชั่นของเขานะ อย่ายึดติดกับราคาที่ผมเล่าให้ฟังนะ ราคานี้เป็นราคาที่ผมซื้อนะครับ ราคาคนอื่นซื้อถูกกว่าแพงกว่านิดหน่อยขึ้นอยู่กับช่วงโปรโมชั่นของเขานะครับ เราก็จะเห็นว่าการใช้งานตัวนี้ก็จะมีจุดสลับเสียบนะครับ เสียบเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเสียบอยู่ด้านล่างนะ จุดเสียบสายวัดของ ANENG จะอยู่ด้านล่าง ตัวนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ วัดได้เหมือนกันนะครับ ต่างแค่ตัวนี้วัดค่าความต้านทานได้สูงกว่าอยู่ที่ 40 เมกะโอห์ม ส่วนตัวนี้ได้ 10 เมกะโอห์มแค่นั้นเอง นอกนั้นฟังก์ชันการเปิดไฟหน้าจอไอ้ตัวนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เปิดไฟฉายตัวนี้ก็ไม่มี แต่ว่ามันจำเป็นไหม ผมว่าก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ เรามาดูการใช้งานพื้นฐานเปรียบเทียบกัน โดยตรงนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะ ตัวนี้เราไปดูในเรื่องของการวัดค่าต่างๆ นี่ผมทำแบบบันทึกมานะ แบบบันทึกตรงนี้นะครับ ท่านก็จะเห็นว่าวัด AC โวลต์นะครับ วัด DC โวลต์แล้วก็วัดค่าความต้านทานนะ เปรียบเทียบกับฟุก 115 นะ เราจะสมมุติว่าฟุก 115 ตัวนี้วัดได้เที่ยงตรง 100% เป็นแค่การสมมุตินะครับ ความจริงอาจจะไม่ถึง 100% นะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบรุ่น M113 รุ่น HT123 นะครับ และหลังจากนั้นผมก็จะนำไปเข้าโปรแกรม Excel เพื่อคำนวณค่าความผิดพลาดเมื่อเปรียบเทียบกับฟุก 115 นะครับ ว่าตัวไหนมีค่าความแตกต่างมากน้อยเพียงใดนะครับ เราไปดูกันนะครับ สิ่งที่ลืมนะครับต้องขออภัยด้วยสำหรับท่านผู้ชมเกือบข้ามไปเลยนะครับ สายวัดนะครับตัวนี้เป็นของ ANENG นะส่วนสายวัดตัวนี้จะเป็นของ HABOTEST นะตัวนี้จะยึดติดค่อนข้างแน่นหนานะครับ ตัวนี้สำหรับ HABOTEST นะคุณภาพภายนอกดูดีกว่านะครับ ก็จะมีฝาปิดจุกตัวนี้นะครับ ป้องกันเศษฝุ่นเข้าไปนะครับ ตัวนี้ของ HABOTEST นะส่วน ANENG รุ่น MT123 นะครับ เป็นตัวราคาถูกนะครับตัวนี้นะครับจะไม่มีจุกมาปิดฝุ่นนะ และส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม ไอตัวนี้สามารถที่จะเลื่อนถอดได้นะครับ เวลาเราไปจิ้มอาจจะหลุดออกมาแบบนี้อย่าตกใจนะครับ เขาหลุดได้แบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับรุ่นของ ANENG นะครับ ทั้ง2ตัวเลยนะ ก็จะหลุดออกมาแบบนี้แต่ไม่อันตรายนะ ตัวนี้ก็ยังหุ้มฉนวนอยู่นะครับ ไม่อันตรายนะครับ เพียงแต่หลุดได้นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ ก่อนอื่นผมจะไปทดสอบในเรื่องของไฟฟ้า 220 โวลต์นะครับ ในการทดสอบไฟฟ้า 220 โวลต์ สิ่งที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องวัดพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่า บ้านผมอยู่ปลายสายนะครับ ก็ อาจจะมีไฟตกเป็นช่วงนะครับ ถ้าเกิดว่าแอร์ตัวใดตัวหนึ่งทำงานเนี่ยไฟก็จะตกทันทีเลย กดโฮนะครับ ถอดนะครับ ตัวนี้อันตรายนะครับ ไฟ 220 โวลต์ เราก็จะเห็นว่า ใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นฟุก 1154 ได้ 207.5 นะครับ ตอนกลางคืนนะไฟตกนะครับ 207.5 ส่วนตัวนี้ จะไม่มีทศนิยมนะครับ ตัวนี้ได้ 208 นะครับ ส่วน HABOTEST นะได้ 208.5 นะ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ระหว่าง 2-3 ตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะ ต่อไปจะเป็นการวัด แรงดันที่ต่ำลงนะครับ 3 โวลต์นะ ตัวนี้ผมเอาจากหม้อแปลงชุดนี้นะครับ ที่เคยทดลองให้ดู ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ข้างในก็เป็นหม้อแปลงนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลยนะ ตัวนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ เวลาเราวัดนี่ต้องวัดพร้อมกันนะ ถ้าวัดคนละครั้งนี่ ค่าที่วัดได้ก็จะไม่ตรงกันนะ เพราะว่าไฟมีตกมีเพิ่มนะครับ ถ้าไฟตกไฟที่ออกจากหม้อแปลงก็จะตกตามด้วยนะครับ ต่อไปเป็นการวัดแรงดัน 3 โวลต์จากหม้อแปลงลูกนี้นะครับ ที่อยู่ในกล่องตัวนี้นะครับ เราจะกดโฮนะครับ ใกล้เคียงกันมากนะครับ ฟุก 1154 ได้ 2.957 ANENG ได้ 2.95 ตัวนี้ละเอียดหน่อยนะครับ ตัว HABOTEST ตัวนี้ละเอียดหน่อยนะ 2.973 นะบันทึกเรียบร้อยนะ ต่อไปเป็น 6 โวลต์ครับทีนี้ 6 โวลต์นะครับ ฟุกได้ 5.693 ANENG วัดได้ 5.68 HABOTEST วัดได้ 5.72 นะครับ ต่อไปเป็น 12 โวลต์นะครับ ล็อกพร้อมกันนะ ล็อกหน้าจอ ฟุก 115 วัดได้ 11.69 M113 วัดได้ 11.66 HABOTEST วัดได้ 11.75 นะครับ อันนี้ไฟสลับนะ ต่อไปเราจะไปวัดไฟ 25 โวลต์นะครับ ฟุก 115 ได้ 24.12 นะครับ ANENG M113 วัดได้ 24.1 HABOTEST วัดได้ 24.28 ใกล้เคียงกันจริงๆนะครับ ตรงนี้ต่อไปเป็นวัด 50 โวลต์นะครับ 50 โวลต์ได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ไม่ถึง 50 นะ เนื่องจากไฟตกเห็นไหม ไฟเราได้แค่ 207 โวลต์เองนะครับ เดี๋ยวเราจะกดโฮพร้อมกันนะ 1 2 3 ฟุก 115C ได้ 48.26 ANENG M113 ได้ 48.1 ส่วน HABOTEST ได้ 48.4 จบไปนะครับในส่วนของวัดไฟ AC นะครับท่านผู้ชมไฟ AC ก็จบเรียบร้อย เหลือแค่เอาไปเข้าโปรแกรม Excel คำนวณให้ว่าตัวไหนผิดพลาดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน power supply ในการทดสอบค่าแรงดัน DC ตรงนี้ก็วันนี้สะดวกหน่อยนะครับ ใช้ power supply ยี่ห้อ O1 นะครับ รุ่น SPM 3103 นะ ตัวนี้จะมีข้อเด่นอยู่นะ ตัวนี้มีดิจิตอลมัลติมิเตอร์ในตัวด้วย แต่ผมไม่ได้ใช้นะ เนื่องจากความเที่ยงตรงไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ก็จะสู้ข้างนอกไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้เฉพาะในส่วนของไฟที่จ่ายออกมา เราสามารถโปรแกรมได้นะครับ ตัวนี้ตัวแรกนะครับท่านผู้ชมจะเป็นการวัดไฟ DC นะครับ DC 1 โวลต์นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ จ่ายไฟ 1 โวลต์จากตรงนี้นะ O1 จ่าย 1 โวลต์นะครับ ดูจากฟุก 115C ได้ 0.996 ANENG M113 ได้ 0.992 HABOTEST ได้ 1.002 นะครับ ใกล้เคียงกันมากนะ ในการทำงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยใช้ตัวไหนวัดก็ได้นะครับ ต่อไปเป็น 2.5 โวลต์นะ ผมโปรแกรมใหม่นะ จ่ายไฟ 2.5 โวลต์นะ ฟุกได้ 2.495 นะครับ ANENG ได้ 2.48 ส่วน HABOTEST ได้ 2.511 ต่อไปเป็น 5 โวลต์นะครับ Fluke ได้ 4.991 ANENG ได้ 4.97 HABOTEST ได้ 5.02 นะครับ ใกล้เคียงกันจริงๆนะครับ ต่อไปจ่ายไฟ 10 โวลต์ครับ ทีนี้ power supply แบบโปรแกรมได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับท่านผู้ชม ตัว Fluke ได้ 9.99 นะครับ ANENG ได้ 9.95 HABOTEST ได้ 10.05 นะครับ ต่อไปเป็น 15 โวลต์นะ Fluke อ่านได้ 14.98 ANENG อ่านได้ 14.92 นะครับ แล้วก็ HABOTEST อ่านได้ 15.08 ต่อไปเราจะวัดค่า 20 โวลต์นะครับ Fluke ได้ 19.97 ANENG อ่านได้ 19.8 นะครับ แล้วก็ HABOTEST อ่านได้ 20.1 ต่อไปเป็น 25 โวลต์นะ Fluke อ่านได้ 24.97 นะครับ ANENG อ่านได้ 24.8 นะครับ แล้วก็สุดท้าย HABOTEST อ่านได้ 25.13 ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะ สุดท้ายนะครับ เราจะไปวัดที่ 30 โวลต์นะครับ 30 โวลต์ ตัวนี้ก็ยังอ่านไม่ถึง 30 นะ ตัวนี้อ่านได้ 29.97 แต่ผมโปรแกรมไปที่ 30 โวลต์นะครับ Fluke อ่านได้ 29.97 นะ ANENG อ่านได้ 29 29 นะครับ เขียนผิด 29.8 ส่วน HABOTEST อ่านได้ 30.16 ความแม่นยำเนี่ยผมว่าใช้ได้ทั้งคู่เลยนะ 2 ตัวนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นการวัดค่าความต้านทานนะครับท่านผู้ชม Fluke 115 ดูความต้านทานสายนะ ตัวนี้ไม่มีการจดบันทึกนะครับ ดูนะครับค่าความต้านทานสาย ผมแตะกันตั้งนานเลยยังไม่หยุดนะครับ หยุดหรือยัง หยุดประมาณ 0.5 นะครับ ความต้านทานสายประมาณ 0.5 นะ ค่าแรกที่เราจะวัดก็คือ 3.3 โอห์มนะครับ วัดได้ 3.9 นะครับ Fluke วัดได้ 3.9 นะครับท่านผู้ชม ก็ลบด้วยค่าความต้านทานของสายไปก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 3.4 นะครับ ลบ 0.5 ใช่ไหมหรือประมาณ 3.4 ก็ใกล้เคียงกันนะ ต่อมาเป็นค่า 75 โอห์มนะครับ อ่านได้ 75.5 นะครับ 75.5 จุด 5 คือความต้านทานสายนะ ต่อไปนะครับเป็นการวัดค่า R 560 โอห์ม ลองดูซิว่าได้เท่าไหร่ 558 นะครับ ต่อไปเป็นค่า 6.8K นะครับ อ่านได้ 6.8 เป๊ะนะครับ 6.8K นะครับ ส่วนต่อมา 91K ฟุกอ่านได้ 91.2K นะครับ ต่อมาเป็นค่า 470K นะครับ ตัวนี้ค่าค่อนข้างไม่ค่อยตรงนะ ผมใช้มิเตอร์หลายตัวละวัดค่า R ตัวนี้ไม่ตรงสักตัวนะครับ ก็คือได้ประมาณนี้แหละครับ 478.5K นะครับ ส่วน 1 เมกตัวสุดท้ายนะ 1 ล้านโอห์มหรือว่า 1 เมกนะครับ ตัวนี้อ่านได้เท่าไหร่ ฟุกอ่านได้ 1.012 เมกก็ผ่านไปสลับฟุกนะ ตัวนี้เอาออกแล้วนะ จะวัดทีละตัวนะครับ เนื่องจากมันจะดูสับสนเกินไปกับสายที่มันรุงรังนะ ไม่ใช่อย่างอื่นนะ เดี๋ยวผมจะจับสายมั่วกันนะครับ ต่อไปเป็นการวัดค่าความต่อเนื่องเวลาเราแตะสายแบบนี้ จะร้องตีดไหม กว่าจะตีดนะครับ <laughs> ความรู้สึกช้าเหลือเกินนะ ถ้าต่ำกว่า 50 โอห์มมันจะร้องเสียงตีดแบบนี้นะ ตามสเปคของเขานะครับ ลืมนะครับ ดูความต้านทานสายก่อน ความต้านทานสายเป็นศูนย์นะ ตัวนี้ หรือว่าเขาไม่ตรงก็ไม่รู้ ได้ 4 โอห์มนะครับ ต่อมา 75 โอห์มได้เท่าไหร่ 75 โอห์มก็ไม่มีเสียงร้องละ ได้ 76 โอห์มครับ ต่อไปเป็น 560 นะครับ อ่านได้เป๊ะเลยนะครับ 560 ต่อมาเป็น 6.8K นะครับ อ่านได้ 6.77K โอห์ม ต่อมาเป็น 91K นะครับ 90.7K นะครับ ต่อมาเป็นค่า 470K นะครับ จะอ่านได้เท่าไหร่ตัวนี้ ตัวนี้หน่วยมันเป็นเมกะโอห์มใช่ไหม 472 กิโลโอห์มนะครับ ต่อมาเป็นค่า 1 เมกนะตัวนี้ อ่านได้ 0.996 เมกะโอห์มนะครับ เรามาลุ้นต่อกับ HABOTEST นะว่าเป็นยังไงนะ ดูความต้านทานกันก่อนนะครับว่าความต้านทานสายของเขาได้เท่าไหร่ ความต้านทานสายบอกว่าเป็นศูนย์ ตัวนี้จะมีเสียงร้องอยู่นะครับ เพราะว่าความต้านทานต่ำนะ อ่านค่า 3.3 ได้เท่าไหร่นะครับ อ่านได้เป็นศูนย์นะครับท่านผู้ชม อ่านได้เป็น0โอห์มเลย <laughs> อันนี้ก็ไม่ไหวนะครับท่านผู้ชม เอาวัดอีกรอบนะ ว่าเขาจะได้ศูนย์ไหม วัดได้เป็น0นะครับต่อมาค่า75โอห์มนะครับตัวนี้อ่านได้75โอห์มจริงๆนะครับ ต่อมา560ครับ555โอห์มนะครับ ต่อมาค่า 6.8K นะครับอ่านได้ 6.71 ต่อมา 91K นะครับ 90.2K นะครับ ต่อมา 470K นะครับอ่านได้ตัวนี้เป็นเมกใช่ไหมเป็น 0.474 เมกะโอห์มก็คือถ้าเราแปลงเป็นกิโลโอห์มก็คือ 474 ตัวสุดท้ายนะครับค่า1เมกเขาจะอ่านค่าได้เท่าไหร่ อ่านได้ 1.001 เมกะโอห์มนะ สุดท้ายนะตัวนี้เอามาให้ดูนะมีอะไรบ้างที่เราจะวัดค่านะผมไม่ได้วัดให้ดูนะในส่วนของฟุก115นะครับเราจะวัดเฉพาะตัวนี้นะ วัดอะไรก่อนล่ะไฟฉาย ตัวนี้ไม่มีไฟฉายนะครับดูนะ ไม่มีส่วนไหนเป็นไฟฉายเลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าวัดไม่ได้นะครับ ส่วนไฟเปิดหน้าจอ ตัวนี้ไม่มีสัญลักษณ์ให้เปิดไฟหน้าจอตัวนี้ก็เปิดไม่ได้นะครับ และวัดความต่อเนื่องนะครับตัวนี้วัดได้ไหม วัดได้ครับแต่มันช้า อีกอย่างหนึ่งคือวัดไฟแบบไม่สัมผัสนะครับมากดตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้จะมีข้อจำกัดอยู่ที่ เราต้องกดแช่นะครับ ผมจะใช้ปลั๊กตัวนี้นะสีน้ำตาลจะเป็นสายลายนะครับผมเสียบมาให้มันตรงละส่วนสีฟ้าจะเป็นสายนิวตันนะครับเราจะมาดูนะว่าเป็นอย่างไรนะ เราจะทดสอบดูนะครับว่าเป็นอย่างไรจุดที่วัดไฟแบบไม่สัมผัสจะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจะเขียนไว้ว่า NCV นะตำแหน่งเขาอยู่ตรงนี้นะเซ็นเซอร์ของเขานะครับ เราต้องกดแช่นะตัวนี้ต้องกดแช่ อันนี้คือสายลาย ส่วนสายนิวตันเป็นยังไง อันนี้นิวตันนะ อันนี้ลาย ถ้าเราไม่กดนะปล่อยมืออย่างนี้เข้าไปมันก็ไม่ทำอะไรนะ ต่อมาจะเป็น HABOTEST นะครับ ไฟฉายกดแช่นะครับ มีตรงนี้นะครับไฟฉายเป็นไฟ LED เล็กๆนะฮะด้านหลังเอาไว้ส่องในจุดที่มีความมืดนิดหน่อยนะแต่ไม่ได้สว่างมากนะครับเป็นหลอด LED ธรรมดานะครับ เราจะปิดแล้วก็กดแช่เหมือนกันกดตัวนี้แช่แล้วก็ ปิดนะครับ ไฟฉาย ได้นะครับ ส่วนไฟเปิดหน้าจอล่ะครับ ทีนี้ผมจะลองเปิดหน้าจอนะ เห็นไหมครับ แสงสว่างหน้าจอมีนะ ตัวนี้ก็ง่ายหน่อยสำหรับการใช้งานนะครับ ก็คือในที่มืดแล้วก็ดูได้สะดวกดีนะครับ เราก็จะมาดูว่า วัดไฟแบบไม่สัมผัสนะ จุดในการเซ็นเซอร์ของเขาน่าจะอยู่ด้านบนนะครับ ผมสันนิษฐานว่านะ เพราะว่ายังไม่เห็นเลยนะว่าเขาชี้จุดเป็นตรงไหนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการวัดไฟแบบไม่สัมผัสนะ ก็คือกด NCV นะ เราต้องกดแช่นะ เจ้าตัวนี้ต้องกดแช่ตลอดถึงทำงาน ตัวนี้กดแช่เพื่อเปิดนะครับ เปิดแล้วก็ไม่ต้องกดแช่ตรงนี้ตลอดเวลานะครับ ลองดูนะ ตัวนี้ สาย neutral เซ็นเซอร์ตรงนี้หรือเปล่า เห็นไหมครับ ตัวนี้สายลาย ตัวนี้ neutral neutral นี่เงียบนะครับ สายลายนี่ชัดเจนนะครับ ผมว่าน่าประทับใจอยู่นะ เปิดไฟหน้าจอได้เนาะ แบบไม่สัมผัสกับวัดได้ แล้ววัดความต่อเนื่องล่ะ ถ้าเราจะไปวัดอย่างอื่นเราต้องปิดก่อนนะ ตัวนี้ปิด ให้มันอยู่ในโหมดออโต้ซะก่อน จากนั้นก็วัดลองดูนะ วัดความต่อเนื่องนะ วัดได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ หลังจากการบันทึกค่าตรงนี้แล้ว ผมก็จะนำไปกรอกลง Excel แล้วจะมาประมวลผลให้ว่าตัวไหนค่าความผิดพลาดกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับฟุก 115 นะครับ เราจะสมมติว่าฟุก 115 เป็น 100% นะครับ ในการวัดค่าความแม่นยำนะ รอสักครู่นะครับ ผมจะมาสรุปให้ฟังว่าตัวไหนเป็นยังไงในเรื่องของค่าความแม่นยำนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมไปคำนวณก่อน มาดูกันต่อนะครับท่านผู้ชมจากการทดสอบเมื่อสักครู่นะครับ ผมก็จะได้นำค่าต่างๆที่บันทึกเอาไว้นะครับ ไปเปรียบเทียบกับฟุก 115 นะครับ โดยอาศัยโปรแกรม Excel เข้าช่วยในการคำนวณนะครับ จะได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะได้ผลมาดังนี้ เรามาดูชัดๆนะครับฟุก 115 ผมสมมติว่าเขาวัดได้เที่ยงตรง 100% นะครับ ก็จะมาเปรียบเทียบกับ ANENG M113 แล้วก็ HABOTEST HT123 นะครับ ก็จะพบว่า ANENG จะมีความแม่นยำมากกว่าเล็กน้อยนะ ไม่ได้มากกว่ามากมายนะครับ จะสังเกตฝั่งนี้นะครับ ก็คือค่าความผิดพลาดของ ANENG จะประมาณสูงสุดก็ 0.33 นะ ในย่านวัด AC โวลต์เมื่อเราเปรียบเทียบกันนะครับ ส่วน HABOTEST นะครับ ความผิดพลาดสูงสุดจะอยู่ที่ 0.663% นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับฟุก 115 นะครับ ผมว่าเป็นค่าที่ยอมรับได้นะครับ ค่าความผิดพลาดแต่ละตัวไม่ได้เกิน 1% นะครับ ส่วนย่านวัด DC โวลต์นะครับ วัดแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ เราจะสังเกตว่าค่าความผิดพลาดไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เช่นตัวนี้ 0.4 ตัวนี้ 0.6 นะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ สรุปว่าท่านจะใช้ตัวไหนก็น่าเชื่อถืออยู่นะครับ เช่น ย่านวัด 30 โวลต์นะครับ ฟุก 115 วัดได้ 29.97 ANENG M113 วัดได้ 29.8 HABOTEST HT123 วัดได้ 30.16 ความผิดพลาดก็เห็นไหมครับ 0.567 ตัวนี้ 0.634 ก็ไม่ได้ไกลกันมากนะครับ ถ้าใช้งานจริงๆในงานซ่อมเนี่ยผมว่าได้ทั้งคู่นะครับ ท่านจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ต่อมามาดูย่านวัดค่าความต้านทานนะครับ resistance นะครับ ตัวนี้เขาวัดได้สูงสุดที่ 10 เมกะโอห์ม ส่วนตัวนี้วัดได้สูงสุดที่ 40 เมกะโอห์ม แต่ผมมองว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องวัดค่าความต้านทานที่สูงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเข้าใกล้ความเป็นฉนวนไปแล้วนะครับ เรามาดูตรงนี้นะที่เป็นปัญหานะครับ เป็นปัญหาก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปัญหาในย่านวัดค่าความต้านทานที่ต่ำกว่า 50 โอห์ม และเขาจะวัดไม่ได้นะครับ ตัวนี้เขาจะบอกค่าเป็นใกล้เคียงศูนย์นะครับ ก็คือเขาจะเข้าสู่โหมดวัดความต่อเนื่องนะครับ ถ้าความต้านทานที่วัดมีค่าต่ำกว่า 50 หรือใกล้เคียง 50 แบบนี้นะครับ ก็จะวัดไม่ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ความผิดพลาด 100% นะครับ แต่ANENGยังวัดได้อยู่นะครับ ตัวนี้ยังวัดได้ไว้ใจได้นะครับ 3.9 เห็นไหมฟุก 115 ส่วนANENGก็วัดได้ 4 โอห์ม ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ แต่เมื่อเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ 2.5 ไม่ต้องตกใจนะ ตัวนี้ก็ถือว่ายอมรับได้ เพราะอะไร เพราะว่าเราใช้มิเตอร์เข็มความผิดพลาดมากกว่านี้เราก็ยังใช้กันอยู่ใช่ไหม แต่นี่เป็นดิจิตอลนะครับ เปรียบเทียบกับตัวแพงด้วยนะ เปรียบเทียบกับตัวละ 7,000 นะครับ ตัวนี้ก็เลยได้ค่ามาประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นค่าที่น่าพอใจสำหรับผม ส่วนตัวนี้ติดอยู่เรื่องเดียวคือวัดต่ำกว่า 50 โอห์มแล้ว เขาก็จะเป็น 0 โอห์มประมาณนี้นะครับ ถ้ามีค่ามากกว่า 50 ขึ้นไป เช่น 75 โอห์มก็จะวัดได้นะครับ แบบนี้นะ เป็นจุดอ่อนเรื่องเดียวนะครับ มาดูในส่วนของการวัดค่า NCV นะครับ วัดหาสายลายโดยไม่สัมผัสตัวนี้ก็ใช้ได้ทั้งคู่นะ วัดความต่อเนื่องได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ เปิดไฟหน้าจอตัวนี้เปิดไม่ได้ ตัวนี้เปิดได้ ไฟฉายตัวนี้ไม่มี ตัวนี้มีแต่ว่าริบหรี่นะครับ ไฟตัวนี้เป็น LED สีขาว ไฟก็ไม่ได้สว่างมากนะครับ ถามว่าจำเป็นไหม ผมว่าไม่จำเป็นนะ แล้วก็จะมีข้อดีในส่วนของเขาจะมีเคสกันกระแทกนะครับท่านผู้ชม เมื่อแกะเคสกันกระแทกแล้วก็ขอถือโอกาสแกะตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แกะจุดใส่แบตเตอรี่นะครับ ผมพอใจกับตัว HABOTEST นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้เขาจะเป็นทองเหลืองนะครับถึงแม้เราจะหมุนเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยนะครับเราก็ไม่ต้องกลัวว่าน็อตจะหวานนะครับใช้งานได้ทนทานนะครับเพราะว่าเป็นทองเหลืองตัวนี้โครงสร้างก็ดูดีกว่านะครับประกอบเข้าสบายมากนะครับตัวนี้ ไม่ต้องกลัวเกลียวหวานนะครับมีติอย่างเดียวก็คือวัดค่าความทานต่ำกว่า50โอห์มเมื่อไหร่ตัวนี้จะมีปัญหาวัดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมส่วนตัวนี้นะครับวัดได้นะครับแต่ความสะดวกสบายในการดูหน้าจอ HABOTEST จะดูดีกว่านะครับดูง่ายกว่าสลับมือใหม่นะใครๆก็ดูแล้วเข้าใจง่ายนะครับส่วนตัวอเนียงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแบตบ่อยครั้งนะครับนานๆไปนะก็จะ สึกกร่อนนะครับหรือบ้านเราเรียกว่าเกียร์หวานนะครับก็คือตัวนี้จะหลวมนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่มีบูททองเหลืองอยู่นะครับภายในก็จะเป็นพลาสติกเลยเวลาเราหมุนก็หมุนเข้าพลาสติกเลยนะครับการใช้ก็ใช้แบต2ก้อนขนาด 3A เหมือนกันก็ไม่ได้แตกต่างกันแต่ราคาต่างกัน50 บาทนะ ตัวนี้ก็จะถูกกว่านะตอนที่ผมซื้อมา80 บาทตัวนี้ผมซื้อมา130ก็อยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่เขาจะ auto power off แล้วจะร้อง ปิดนะครับก็เป็นประมาณนี้ครับท่านผู้ชม หวังว่าท่านผู้ชมจะตัดสินใจนะครับว่าจะเอาตัวนี้หรือว่าตัวนี้นะครับ ข้อเสียมีอย่างเดียวตัวนี้ก็คือวัดความทานต่ำกว่า50โอห์มไม่ได้นะครับนอกนั้นดีกว่าทุกอย่างนะครับถึงแม้ว่าค่าความผิดพลาดจะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับผิดพลาดเมื่อเทียบกับฟุก115ตัวนี้จะสูงกว่าตัวนี้เล็กน้อยก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรนะครับในการใช้งานตามข้อสรุปตรงนี้นะครับที่ทำให้ดูเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะเป็นบวกลบนะครับท่านผู้ชมก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ฟุก115นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น รุ่นนี้นะครับ M113 นะครับเป็นแถว สีเขียวนะครับส่วนแถวสีฟ้าก็จะเป็น HABOTEST นะครับรุ่น HT123 นะครับท่านผู้ชม ดูตามตารางนี้ก็น่าจะตัดสินใจได้นะครับว่าจะเอาตัวไหนนะครับท่านผู้ชมส่วนรุ่นอื่นๆที่ราคาประหยัดและก็คุณภาพดีผมก็จะทยอยลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับช่องเพื่อนช่าง DIY พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ